โรแมนติก ยุคโรแมนติก การใส่เสียงประสานจึงเป็นลักษณะเด่นของเพลงในยุคนี้ บทเพลงมันจะมีความยาวมากขึ้น เนื่องจากมีการขยายรูปแบบของโครงสร้างดนตรี มีการใส่สีสันของเสียงจากเครื่องดนตรี เป็นสื่อในการแสดงออกทางอารมณ์ ลักษณะการผสมวงพัฒนาไปมาก วงออร์เคสตรามีขนาดใหญ่มากขึ้นกว่าในยุคคลาสสิก เอกชั่นหนึ่ง มีเบโธเฟนเป็นผู้นำของยุค เป็นยุคทองของศิลปะการดนตรี เอกชั่นสอง ผลงานเพลง เน้นแสดงออกถึงความรู้สึกและอารมณ์ของผู้ประพันธ์ ดนตรีในยุคนี้มีทั้งดนตรีเพื่อศิลปะ เอกชั่นสาม ดนตรียุคบรรยายเรื่องราว ดนตรีที่แสดงความชาตินิยม
กลุ่มเครื่องสาย สตริงอินสตรูเมนต์ ได้แก่ ไวโอลินที่หนึ่ง ไวโอลินที่สอง วิโอลา เชลโล และดับเบิลเบส ศูนย์หนึ่ง กลุ่มเครื่องลมไม้ ได้แก่ ฟลุต ไอโบ คลาริเนต บาสซูน กลุ่มเครื่องทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา และเฟรนช์ฮอร์น ศูนย์สาม กลุ่มเครื่องทองเหลือง ได้แก่ ทรัมเป็ต ทรอมโบน ทูบา และเฟรนช์ฮอร์น ดนตรียุคโรแมนติก บาสซูน เป็นเครื่องดนตรีประเภทเป่าลมผ่านลิ้น เป็นปี่ขนาดใหญ่ใช้ลิ้นคู่ บาสซูนมีน้ำหนักมาก จึงต้องมีสายคล้องคอช่วยพยุงน้ำหนัก เพื่อให้มือทั้งสองของผู้เล่นขยับไปกดแป้นต่างๆได้สะดวก บาสซูนได้รับฉายาว่าเป็นตัวตลกของวงดุริยางค์ ทั้งนี้เพราะเวลาบรรเลงเสียงเพลงสั้นๆ ห้วนๆ อย่างเร็วๆ คล้ายลักษณะท่าทางของตัวตลก เสียงของบาสซูนต่ำนุ่มลึก ถือเป็นแนวเบสของกลุ่มเครื่องลมไม้
กลองทิมปานี เป็นกลองที่ปรับระดับเสียงได้ มีรูปร่างคล้ายกระทะหรือกาต้มน้ำ ตั้งอยู่บนฐานตัวกลอง ทำด้วยทองแดง ใช้หนังลูกวัวขึง มีสกรูอยู่รอบๆของกลอง เพื่อใช้บังคับหนังกลองให้ตึงมากน้อยให้เกิดระดับเสียงที่ต้องการ เสียงของกลองทิมปานีเทียบได้กับเสียงเบสเป็นเสียงที่แสดงอำนาจตื่นเต้นเร้าใจ
กุสตาฟ มาเลอร์ เกิด เจ็ด กรกฎาคม ค ศ หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ เสียชีวิต สิบแปด พฤษภาคม ค ศ หนึ่งพันเก้าร้อยสิบเอ็ด เป็นคริสต์กวีและวาทยกรชาวโบฮีเมียน ออสเตรียน มาเลอร์เป็นที่รู้จักในยุคของเขาในฐานะวาทยกรชื่อดังแห่งยุค แต่ในปัจจุบันเขากลับเป็นที่ยอมรับในฐานะคริสต์กวีแห่งยุคโรแมนติก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากซิมโฟนีและบทเพลงในลักษณะซิมโฟนี ซิมโฟนีหมายเลข สาม ความยาว เก้าสิบห้า นาที นับเป็นซิมโฟนีที่ยาวที่สุดที่เคยมีการเปิดแสดง และยังชื่อได้ว่าเป็นซิมโฟนีที่ยาวที่สุดในบรรดาซิมโฟนีทั้งหลายอีกด้วย ริชาร์ด วากเนอร์ ริชาร์ด วากเนอร์ เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคม คศหนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม เสียชีวิตเมื่อวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ คศหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสาม เป็นหนึ่งในคริสกวีเอกชาวเยอรมัน ในสมัยคริสตศตวรรษที่ สิบเก้า และยังเป็นนักทฤษฎีดนตรีที่เก่งกาจ ส่วนใหญ่แล้วผลงานของวากเนอร์เป็นที่รู้จักจากอุปกรณ์ที่เขาแต่ง ซึ่งมันจะเป็นเรื่องราวโศกนาฏกรรมกับดนตรี อิทธิพลของวากเนอร์ในดนตรีตะวันตกนั้นมากมายมหาศาล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในอุปกรณ์ที่เขาปฏิวัติรูปแบบโดยสิ้นเชิง